วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดแล้วครับมื้อนี้ครับทักทายกันอีกเทื่อนึงยามมื้อแลงเนาะบ่ายสามโมงกว่าเกือบสี่โมงครับ อ่าของงัวพ่อวานครับหลังจากที่บ่าวยันกลับมาจากอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ อ่ามีต่อโดยสาวหน่อยแม่นี่ครับผม แม่แปดพันหาครับอ่าขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยครับมาถึงจอดรถได้สักพักหนึ่งกินข้าวกินน้ำขึ้นรถไปได้เลย นะบ่ไกลครับมื้อนี้อำเภอเขมราฐครับบ้าน บุงคองครับผมบ้านบุงคองอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนาะขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยโดยพ่อวานครับอ่า มื้อนี้ก็หมานอยู่ครับสิบเอ็ด สิบเอ็ดนะครับเนาะ สิบเอ็ด สิบเอ็ดหมานกันทั่วหน้าเด้อครับเด้อผู้ใดก็ได้โปร โปรดีครับดีลเด็ดนะครับสิบเอ็ด สิบเอ็ดเด้อวันนี้นะ โอเคครับขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยครับแม่สาวน้อยแปดพันห้านี่ครับ อ่า ไปส่งคุณพ่อเบ้าเนาะครับ คุณพ่อเบ้าครับบ้านบุงคองอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีเฮานี่เองครับ อ่าใกล้ๆครับมื้อนี้ อ่าเที่ยวสุดท้ายของคำนี่ปิดจอบครับขอไปใกล้ๆนี่ละเนาะจังบ่มืดบ่คำอ่าหลังจากที่เดินทางไกลมาแล้ว ครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนลงรถครับผม พอถึงแล้วครับบ้านบุงคองอำเภอเขมราฐครับผม จังหวัดอุบลราชธานีมาถึงบ้านคุณพ่อแล้วครับคุณพ่อเบ้าเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
พ่อบอกพ่อวง
ครับผมเออลงมาแล้วครับแม่น้อยนี่ครับผมถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับ เจอหมูเจอพวกเนาะทักทายกันสักก่อน <laughs> สิได้คุณกินคุณคุณหูเนาะพ่อเนาะบ่แค่ดอกเนาะง่วงเลี้ยงง่ายกินยาดีเนาะพ่อเนาะเออของเธอนี่โอ้ยนะกระแดงอยู่ครับกระแดงอยู่อ่าบรรยากาศก็อ่ะเพศ เพศดำดีครับเพศใหญ่กว่ากันจากที่เคยเห็นมาครับแม่เพิ่นให้มาหลายเนาะครับเนาะโอ้ยบุญเพิ่นหลายเอา <laughs> คันแม่นคนที่ผมสิบ่ปล่อยได้นี่ <laughs> ว่าสั่นนี่นะบ่าวยันก็บ่ได้ไอ้นั่นปานนั้นหรอกครับแต่ว่าก็
เออเครื่องดำดีเนาะ
<laughs> ห่างอยู่ <laughs> เนาะครับเนาะโอเคถึงขอบคอเรียบร้อยแล้วโอเคตรงปกเนาะพ่อเนาะอ่าสำหรับของงัวพ่อว่านของเฮานะครับจัดส่งโดยบ่าวยันมื้อนี้จวดสองหม่องเลยฮะร้อยเอ็ดครับเขมราฐครับ
โอ้เฮ้ยไปว่าหัวหน้านี่
ครับไปครับเพิ่งจวดร้อยเอ็ดมาปั้นเขาได้ข้ามสองข้ามก็มาแล้วครับผมอยากให้เพิ่นได้ไหวล่ะก็มาสีค่ำก่อนกลับไปเนาะเพราะว่ามีเบียกมีงานอ่ารองรับอยู่ครับ โอเคครับขอบคุณหลายๆนะครับคุณพ่อเด้อที่ซอยสนับสนุนกับของงัวพ่อว่านนั้น
ตัวมากเขาบอกเขาอีกเนี่ยคนเอาอีกจักตัวสองตัวเดียว
อ่า ติดตามติดตามช่องเบ้าถึงปทุมราชไว้เด้อครับเด้อของเฮาเนาะขอขอบคุณหลายๆนะครับ
มาจากกัน
ขอบคุณหลายๆแฟนคลับครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อคุณพ่อเด้ออ่าพ่อง่วงงามๆใหม่ๆจังถูกใจกับฝ้าวโทษนะครับเด้ออ่าเพราะว่าง่วงมาไหวไปไหว
มีตัวมากก็ให้ผมอีก
นะครับ <laughs> บางคนนี่ผมแก้ไปร้อยเอ็ดนี่เอา แก้ไปใช้กระตามมาโทรหาหลดครับ <laughs> โอ้เสียดายเด้เสียดายแทนนี่เนาะบางคนอยู่ใกล้ๆก็ได้
มันว่าอีดำๆตัวมันนะคนเรามันอยากกันไว้ไว้ก่อนนะอี
ลำดำตรงหมู่บ้านนี่นะอันน้ำตาลใหม่หมู่บ้านนี่เนาะครับผมเอาไปคู่ขันครับหมู่บ้านนี่ครับ <laughs> ผมไปคู่ขันเนาะ ครับคุณอยู่มีแต่งัวคุณคุณครับสำหรับของงัวพ่อวานเนาะบ่ได้เอางัวที่มันแข็งหรือจับยากมากปานใดดอก
ที่จ้าไอ้
นะครับ
จ้าปทุมหัน ถ่ายของพระทอนเนาะ
ครับครับของพ่อทอนของพี่จาครับผมกันนะน้ำกันสาขาเดียวกันครับคนเรา
อันเดียวกันบ่
นะครับกะ <coughs> กะคนละช่องครับผมได้กะอันจักกันเบิดนั่นแหละครับอ่าขายงัวน้ำกันยังน้ำกันอยู่ดอกครับ
เออ
ฝากไว้น้ำกันนะครับเด้อช่องบ่าวตึ๋งปทุมราชคือเก่าเนาะครับพ่อโอเคครับแป๊บนี้ครับผมอ่าโอเคครับเรื่องง่วงงามๆบ่มีปัญหาเนาะครับนอกจากจะแบ่งปันให้พี่น้องของเฮาให้พ่อแม่พี่น้องที่ถูกใจจากใบเลี้ยงนะครับเนาะอ่าคือเก่าคือเดิมนะครับเนาะสำหรับของง่วงพ่อบ้านนะครับอ่าคุณพ่อกะมี
ไปโทรไปมื้อนั้นของของพระ
ว่า
ครับผม
ทอนบ่
เสือเสือโอ้ย
อ่าขออนุญาตครับ
ใส่โอ้ยเสือนั่นของคนหันโลโก้ของคนนั่น
เออ โอเคครับผมอ่าเดี๋ยวผมผ่อนจัดงาน
รับไปที่ละรับไปที่ละเออนี่
อ่าขออนุญาตนะครับอ่า กามีคือเก่าครับคือเดิมครับผม
เอานะเออนั่นคือ
เสือเสือหมานนะครับเสือขยัน
เสือหมานั่นเด้อ
อ่าเสือขยันนะครับ <laughs> อ่า
คนนี้ขยันหายากขนาดนี้
ครับผมขยันขยันขยันขึ้นไปเรื่อยๆครับผม <laughs> เดี๋ยวก็รวยน้ำกันครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้กะบ่าวยันกะสิได้เดินทางกลับเนาะอ่าเพราะว่ามีเวียกมีงานรออยู่เนาะครับเนาะไปฮอดกะสิค่ำพอดีตะเวนตกดินโอเคขอบคุณครับสำหรับที่นี่ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ
หยาเก่งหายาเก่ง เด้อส่งมาหัวหน้าเด้อ ให้คำไป